ครับวันนี้ก็
ทำไมเดินไม่ดูเลยอะ
นี่ ตื่นได้แล้ว ที่นี่ไม่มีใครแล้วนะ ผมรู้นะ ว่าคุณไม่ได้เป็นลมอะ ทำไมเหรอ มัวแต่ดูหน้าแฟนเก่า ตะลึงในความหล่อละสิ จนไม่มองทางแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดวันหลังเนี่ยอยากให้ผมสนใจอะ มาหาผมที่ห้องได้นะ ไม่เห็นต้องเดินชนประตูแบบนี้เลย
ท่านประธานครับ
นี่บาสวันหลังนะ ช่วยติดสติกเกอร์ที่มีสีสันสะดุดตา ติดไว้ที่ประตูกระจกด้วยเอาไว้ระดับสายตานะเผื่อจะมีคนซุ่มซ่ามมาเดินชนอีกอะ
ได้ครับท่านประธานยังจะให้สัมภาษณ์อยู่ไหมครับตอนนี้เหลือผู้หญิงที่ชื่อนภัทรมนที่ยังไม่มานะครับ เอ้าคุณคนที่เดินชนกระจกเมื่อกี้นี่ครับตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังครับ
ค่ะ ฉันเองค่ะณภัทรมน ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแน็กที่ให้โอกาสฉันได้สัมภาษณ์อยู่อะค่ะ
ครับ
ไปค่ะสัมภาษณ์กันค่ะ
เชิญครับ ทำไมคุณเมยถึงยังโสดนะครับสวยขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ผัวเก่าตายนะคะ
ฮะแล้วเขาเป็นอะไรตายอะครับ
โอ๊ย ฉันหมายถึงตายไปจากหัวใจนะคะคุณบาสก็
<laughs> คุณเมยนี่เป็นคนตลกจังเลยนะครับเนี่ย
ไม่ตลก ตลก งั้นเอาเป็นว่า เรซูเม่ของคุณผ่าน ตรงตามที่บริษัทต้องการ งั้นวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณมาทำงานได้เลยนะ ส่วนตอนเย็น มีงานเลี้ยง เตรียมตัวให้พร้อมด้วย
ขอบคุณนะคะคุณบาส
ทุกคนครับ เดือนนี้ทุกคนทำงานกันได้ดีมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะเลี้ยงมื้อเย็นเป็นการตอบแทน ใครสะดวกไปกับผมบ้างครับ
ทำไมคุณแน็กใจดีจังเลยครับ
คุณแน็กคะฉันว่างไปอยู่แล้วค่ะ
คุณแน็กว่าไงมะเหมี่ยวก็ว่างั้นค่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ฉันไม่ว่างค่ะ มีนัดแล้ว
งั้นแคนเซิลก่อนแล้วกันนะครับ
คุณแน็กคะ ไปกับมะเหมี่ยวสองคนก็ได้นะคะ เขาไม่ว่างอ่ะ
คุณแน็กคะไปกับฉันดีกว่าค่ะ ถึงแม้มีใครไม่ว่างเนี่ย ฉันก็พร้อมที่ ว่างไปกับคุณแน็กเสมอนะคะ
วันหลังแล้วกันนะครับ
คุณแน็ก
คุณแน็กคะ คุณแน็กคะ
ถ้าคุณแน็กไม่ว่างไปกับผมก็ได้นะครับ
เพราะแกนั่นแหละ
เพราะแกเหมือนกันนั่นแหละ
แกนั่นแหละ จะไปสองคนทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย อย่ามั่น แกอีกคน ฉันถึงไม่ได้กินข้าวเนี่ย รำคาญ
ฮัลโหลแม่ หนูไม่ บุรพาไม่ปลื้มแน่ๆ
ผบ.บุรพาครับ เรียกสั้นๆว่าคุณบอยก็ได้นะครับ
เมยค่ะ
ว่าแต่ คุณเมยนี่ ไม่เหมือนในรูปเลยนะครับไม่ตรงปกเลยเหมือนเป็นคนละคนเลยอะ
ในรูปอะแม่ของดิฉันอะบังคับให้แต่งตัวนะคะ นี่ ตัวตนของฉันค่ะ ลำยองลำยอง คุณน่ะไม่เหมาะสมกับฉันหรอกเพราะฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงมีตำหนิ ผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยเป็นพันเล็กผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยเป็นพันเล็ก คุณรับไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ผมเองก็ผ่านผู้หญิงมาเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกัน ผมชอบคุณ แต่งงานกับผมนะครับ งั้นผมให้ของกำนัลคุณก่อนแล้วกันผมเอายศผมให้เลย
ใจเย็นค่ะเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
ทำไมอะครับ
สวัสดีค่ะเจ้านาย
ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหนอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่โทรมาตอนนี้
ที่บริษัทมีประชุมด่วน ถ้าเกิดว่าเธอไม่มาเนี่ย ฉันจะไล่เธอออก
ประชุมด่วนเหรอคะ งั้นเดี๋ยวรีบไปเลย เอาเป็นว่า
เอา
เราอย่าเพิ่งแต่งงานกันเลยนะ
ให้ยศเลยครับเหรียญกล้าหาญนะครับนี่ ไปรบจากเวียดนามเลยนะคุณเมยเดี๋ยวจะไปไหนอะคุณเมย เอ้า บุรพาไม่ปลื้ม
ขอโทษนะคะที่มาสายอ่ะ ไหนบอกประชุมไงคะแล้วพนักงานอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
พอดีว่าผมแคนเซิลน่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
แล้วที่คุณบอกว่าคุณไม่ว่างเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณไปนัดบอร์ดกับไอ้ผู้ชายคนนั้นเหรอ นี่ แต่งตัวสวยเลยนะ
นี่คุณโกหกฉันเหรอ คุณมายุ่งอะไรกับฉันด้วยเนี่ย
แล้วนี่คุณจะมาด่ามาว่าผมทำไมอ่ะ นี่ผมช่วยคุณนะ หรือว่าคุณอยากจะแต่งงานกับไอ้ผู้ชายบ้ากามคนนั้นเหรอ ไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกนะ
ไม่ได้จะขอบคุณ ถึงคุณไม่ช่วยอ่ะ ฉันก็ปฏิเสธเขาไปอยู่แล้ว เป็นประธานอ่ะ อย่าหัดโกหกแบบนี้อีกนะ
บัส ฉันจะทำยังไงดีนะ ทำไมผู้หญิงเนี่ย เขาถึงใจแข็งนักวะ
อืม งั้นคุณแน็กก็ลองง้อเขาโดยการพาเขาไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูๆ แล้วก็มีของเซอร์ไพรส์เขาเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ผมซื้อสร้อยเส้นนี้จะเอาไปให้น้องเชอแตม แล้วก็จะชวนเขาไปดินเนอร์ด้วยครับ
งั้นดีเลยบัส ขอบใจมากนะ
เอ้า คุณแน็ก นั่นมาของผม ทำไมไม่ซื้อเองอะ ผมจะเอาสร้อยไหนไปให้เขาวะ
แค่อยากให้สัมผัส อยากให้เธอรู้ว่ารักแท้ของฉัน
คุณแน็ก อารมณ์ดีจังเลยนะคะ
ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ คือว่า ผู้หญิงแบบคุณเนี่ย ชอบทานอาหารอะไร แล้วชอบไปสถานที่แบบไหน ชอบความโรแมนติกไหม คุณบอกผมหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมกำลังจะบอกรักผู้หญิงคนหนึ่งนะ เดี๋ยวกันสิครับ แล้ว สร้อยแบบนี้ล่ะครับ คุณชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะคุณแน็ก
ขอบคุณมากนะครับ
คุณแน็กจะบอกรักฉันเหรอ ไปเตรียมชุดก่อน ลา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  ลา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 ไม่อยากจะอ วด
ฝันเป็นโอ้ย
ฉันเป็นเจ้าหญิง
แรงอะไรของ
เฮ้ย อยากรู้ไหม ฉันมีข่าวมาบอก คุณแน็กชวนฉันไปดินเนอร์ที่โรงแรม2 ต่อ 2ไม่ต้องอิจฉา ฉันจะใส่ชุดอะไรไปดีอ่ะ เมยได้ยินไหมฉันคุยกับเธอ ฉันจะใส่ชุดอะไรไปดี
เธอใส่ชุดอะไรก็สวยน่ะ
อิจฉาฉันเหรอแตม
ลูกอีมัน
ไม่ต้องอิจฉาหรอกเธอยังมีคุณบาสอยู่ไม่ใช่หรอ
อย่ามาพูดเรื่องไร้สาระกับฉันนะ
เออคุณเมย์จะไปไหนเหรอครับ เดี๋ยวคุณมีประชุมกับคุณน้ำตาลที่โรงแรม ACT Hotel นะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ฉันไม่น่าเกิดมาสวยเลยอะ
แต่งงานกับผมนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิเมย นี่คุณจะไปไหนอ่ะ คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ
คุณนี่มันนิสัยแย่จริงเลยนะ นัดใครไว้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไหนอะ
อุ้ยมีแต่ของน่าอีทอ่ะ คุณนายคะมะเหมี่ยวเอา เนี่ยค่ะ เบอร์เกอร์เนื้อหนึ่ง แล้วก็ อุ้ยสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วยนะคะหนึ่ง แล้วก็ <laughs> ขนมจีบ หนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณมะเหมี่ยวมากเลยนะครับ ที่เป็นธุระให้ผมอ่ะ แล้วคุณมะเหมี่ยวจะกลับเลยไหมครับ
นี่ คุณแน็กไม่ได้จะบอกรักมะเหมี่ยวหรอกเหรอคะ
ไม่ใช่นะครับ คุณมะเหมี่ยวเข้าใจผิดแล้วอ่ะผมไม่เคยรู้สึกอะไรกับคุณมะเหมี่ยวเลยนะครับ แล้วแต่งตัวมาซะสวยเชียว มีนัดเดทเหรอครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ว่าจะบอกรักฉัน
บาสนายช่วยโกหกคุณเมยหน่อย ว่าเขามีนัดประชุมกับคุณน้ำตาล ถ้าเกิดว่าฉันบอกเขาไปตรงๆเนี่ย เขาไม่มาแน่
ได้เลยครับคุณแน็ก
เมยครับ ที่ผ่านมา ไม่ขอโทษนะ ผมยังรักคุณอยู่เสมอนะเมย แต่ตอนนี้ผมปรับปรุงตัวแล้วนะ ผมจะไม่บ้างานแล้ว แล้วผมเนี่ย ก็จะมีเวลาให้คุณ และผมจะอยู่กับคุณตลอดเวลาเลย คุณมาทำงานเป็น เลขาส่วนตัวผมนะ
นี่วางแผนทั้งหมดเพื่อง้อฉันเลยเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้
ฉันคือคนของเธอ
และเธอคือคนของฉัน
ที่เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
เหมือนดังฝัน
เหมือนดังฝัน
จะมีไหมวันนั้น วันที่ได้พบเธอ จะมีฉันและเธอเคียงกันจะอยู่คู่กันแสนนานเชื่อใจฉันนะเธอเพราะเธอเกิดมาเพื่อคู่กันที่ปัญหาพบเจอ จับมือฉันแล้วเดินข้ามไปด้วยกัน